ส่วนตัวนี้ เป็นต้นเอียงก่อเพิ่นว่า เงินไหลนองเงินไหลนองทองไหลมาเพิ่นว่าบ่ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ มันอยู่ในตระกูล ฟิโลเดนดรอนนั่นบ่ อยู่ในตระกูลเดียวกันพี่น้องจ้า ใบเพิ่นจะออกเป็นสีนี้เลยจ้ะ นี่ก็คือสีจริงๆเขานะคะเนี่ย เพิ่นจะออกเป็นใบแบบนี้จ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเว้าชื่อเพิ่นถูกหรือเปล่าเนาะ ถ้าบ่ถูกถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดฮู้ชื่อแท้ๆเพิ่นก็บอกมานำแน่ เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ประดับ ฟอกอากาศได้ด้วย นี่ มีอย่างละต้นนะพี่น้อง อย่างละหนึ่งต้น อยู่ในตระกูลเดียวกัน กับ เอียงก็ล่ะ มรกตเขียว ใช่ไหม หยกมรกตเพิ่นเอิ้น ฟิโลเดนดรอน แม่นบ่ โอเค ทราบแล้วค่ะ ปลูกไว้ในมุมบ้าน มีอยู่จ้ะพี่น้องจ้าขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ เด็ดเอายอดเพิ่นไปปลูกได้เลยพี่น้องจ้า เด็ดเอายอดเพิ่นน่ะเอากิ่งเพิ่นไปซะละ <laughs> ยอดเพิ่นแบบนี้นี่ ยอดแบบนี้ก็เอาไปปลูกได้เลย หักแล้วก็ไปปลูกได้เลยจ้ะเพื่อนๆนี่ ใช่นี่แหละ เนาะ ใบเพิ่นก็เป็นสีนี้เลยเพื่อนๆจะไม่ใช่เขียว ไม่เขียวหรือไม่ขาวเขาจะออกเป็นสีอะไรอะ สีเทาๆเหรอ แต่คนที่เพิ่นให้มาปลูกเพิ่นก็ว่าเป็นเงินไหลนองทองไหลมาเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดฮู้ชื่อแท้ๆเพิ่นก็บอกเม่นเขามาบอกในใต้คลิปนี่เด้อพี่น้องจ้า เม้นมาบอกทีนะคะ คนปลูกก็รู้มาบ้าง ไม่รู้บ้าง รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง แต่ไม่รู้ว่าชื่อไหนจริงหรือชื่อไหนปลอม ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ เพื่อนๆ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นว่าสัน ต้นใหญ่จ้ะพี่น้อง เขาจะชอบอยู่ในแดดหรือเป็นร่มเป็นแดดลำไรจ้ะไม่ใช่อยู่ร่ม อยู่ตรงนี้เขาก็จะโดนแดดนิดหน่อย แล้วก็มีร่มอยู่ครึ่งหนึ่ง สวยนะคะ ใบเขาก็จะสีสวยเหมือนกันแหละ ขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก